กลายเป็นปัญหาต้องให้ปวดหัวอีกรายแล้วนะคะสำหรับหนุ่ม อรรถพรค่ะ ที่งานนี้โดนมือดีนะคะแฮกไลน์ร้านธุรกิจขายเนื้อแกะ โดยเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยถูกเปิดเผยขึ้นใน Facebook ของเจ้าตัวค่ะ งานนี้นะคะคุณหนุ่มก็ไม่รีรอค่ะ รีบแจ้งลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ พร้อมเข้าแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันนะคะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วังทองหลางเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยร้านผมเปิดประมาณ9 โมงแล้วก็ปิดประมาณ4 ทุ่มปิดส่งประมาณ2 ทุ่มก็จะมีลูกค้าไลน์เข้ามาตลอดเลย คือจะมากจะน้อยยังไงมันต้องมีแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันนิ่งมากเลยนิ่งจนแบบจนแปลกอะจนกระทั่งบ่ายๆเย็นๆบ่ายๆประมาณ3-4 โมงเย็น ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกันก็ผมก็นั่งมาแกะอยู่ทำอะไรแบบนี้อะไรอยู่เลยแล้วปรากฏว่าลูกค้ารายหนึ่งอ่ะนั่นลูกค้าเจ้าหนึ่งติดต่อมาซึ่งเป็นลูกค้าประจำเขาก็โทรมาว่าเนี่ยทักไลน์เข้าไป แล้วทำไมไม่ตอบกลับ
ครับ
หลายทีแล้วแล้วก็อ่านด้วยนะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนี้อีกไม่นานก็มีอีก สองสามเจ้าอ่ะก็เลยรู้ว่าอ้าวเฮ้ยตอนนี้ไลน์นี้มันมีปัญหานี่หว่า
ครับ
พอมีปัญหาเสร็จปั๊บเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีคนอ่าน เข้าใจป่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครที่มันอ่านไปแล้วอ่ะจินตนาการไม่ได้108เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นตามนะจริงๆแล้วนะแต่แค่รู้ว่าตอนนี้มันติดต่อสื่อสารกับลูกค้าไม่ได้ผมก็เลยรีบลงโซเชียลแล้วก็รีบบอกคนแล้วก็รีบเปลี่ยนไลน์ พอเปลี่ยนปุ๊บไปข้อมูลไลน์เก่ามันก็หายไปแล้วผมก็รีบไปลงบันทึกประจำวันไว้ ที่วังทองหลางใกล้ๆบ้าน
ครับ ฐานลูกค้าเดิมที่อยู่ใน LINE Account เดิมอย่างนี้พี่หนุ่มสามารถกู้คืนกลับมาได้หมดไหมครับพี่หนุ่มครับ
กู้ไม่ได้ครับมันไปมาแล้วครับตอนนี้ของร้านเราเนี่ยไม่มีการที่ว่าเอ้ยพอ add กลับมาแล้วมีลูกค้ามาแจ้งว่าเอ้ยตอนนี้ฉันโดนหลอกนั่นนู่นนั่นนี่อะไรยังไม่มีแต่จะมีลูกค้าที่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กำลังคุยกับตัวจริงเปล่าซึ่งเราก็บอกแล้วว่า A แลม666 A A L A M B แล้วก็6666 3ตัวนะอันนี้คือไลน์อันใหม่ของร้านโอเคล่ะคุณสิ่งที่คุณทำถ้าเกิดคนร้ายมันมีคนเป็นคนร้ายจริงๆแล้วเจอตัวอะไรจริงๆมานะเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วล่ะว่าธรรมชาติคือเขาต้องการเอาเงินเขาต้องหลอกเอาเงินแต่ว่ามันก็ต้องทำไม่รู้ดิผมว่ามันก็ควรจะทำถ้ามันเกิดเหตุการณ์จริงๆคงต้องทำให้เป็นตัวอย่างสังคมครับ
ครับ
ให้รู้ว่ามันไม่ควรนะคนอื่นก็เดือดร้อน
ครับพี่หนุ่มขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ